ดวงใครเฮงมีโชคลาภมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาในคลิปเด็ดๆดวงใครเฮงมีโชคลาภประจำวันที่ 30 นะคะธันวาคม 2566 นะคะเที่ยวนี้นะคะรางวัลออกวันที่ 30 นะคะพี่น้องค่ะวันที่ 31 วันที่ 1 ก็จะหยุดนะคะปีใหม่กันนั่นเองค่ะพี่น้องคะคลิปเด็ดๆนี้นะคะฝากแชร์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อเปิดการมองเห็นหน่อยนะคะคลิปเด็ดๆนั่นก็คือเลขหน้าไพ่แมนเวอร์สำหรับพี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะงวดไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีเลขนะคะ ที่จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะคะ ที่ต้องการแยกเสียงและไม่มีเลขนั่นเองก็จะดูเลขหน้าไพ่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนะค่อนข้างแยกชัดเจนอยู่พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอโปรโมชั่นนะคะจะหมดวันที่ 30 แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เที่ยวนี้ป้าหมอแถมในการอ่านตัวเลขหน้าไพ่ให้กับพี่น้องด้วยนะใครที่สนใจก็ทัก ID ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะยังไม่สะดวกที่จะเรียนก็เรียนปีหน้าก็ได้นะคะแต่ว่าจองไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะคะรับเฉพาะผู้ที่พร้อมโอนนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่าโปรโมชั่นถูกๆนะคะเที่ยวนี้ถูกๆเลยนะคะจะสอนให้กับพี่น้องนะคะเอาละค่ะใครดูดวงส่วนตัวก็เหมือนกันนะทัก ID ไลน์ค่ะ ในคลิปนี้เราจะดูว่าพี่น้องนะคะจะมีโชคมีลาภส่งท้ายปีกันหรือเปล่าต้อนรับปีใหม่ไหมนะคะลงเร็วหน่อยหนึ่งวัน <laughs> นะคะเนื่องจากว่าป้าหมอนี่ยุ่งมาตลอดนะแต่คิดว่าจะปรับแล้วค่ะนะคะปรับเพื่อที่จะนะคะเร็วขึ้นลงเร็วขึ้นแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆนะคะในปี 2567 ให้กับพี่น้องแฟนคลับทุกคนนั่นเองค่ะแล้วก็ขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาแล้วก็ต้องขออภัยนะคะพี่น้องคะบางครั้งก็1ลงสาย2พูดผิดพูดถูกพูดไม่นะคะแล้วก็อาจจะไม่ก็ตรงกับพี่น้องนะคะวันเกิดใดวันเกิดหนึ่งนะเพราะว่าเราดูโดยรวมนั่นเองเอาละค่ะคลิปนี้คลิปเด็ดๆนะคะป้าหมอขออนุญาตนะคะทำนายว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นมีโชคไหมได้เงินมายังไงนะคะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนและเลขหน้าไพ่คือเลขอะไรนั่นเองค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขออนุญาตจับไพ่จำนวน3ใบก่อนนะคะพี่น้องค่ะเนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนี่นะที่ผ่านมานั้นเนี่ยขึ้นเดทเนี่ยนะคะแล้วก็แฮงแมนเนี่ยก็แสดงว่าบาดเจ็บมาเยอะนะสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็คิดว่าไม่เข็ดหลาบค่ะ <laughs> ยังคงที่อยากจะเสี่ยงอยู่พี่น้องวันอาทิตย์ขานะถึงแม้จะขึ้นไพ่ไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเป็นไพ่ใหญ่หมดเลยเนาะเที่ยวนี้แล้วก็มีไพ่โชคดีนะคะไพ่โชคลาภนะมีเงินหมุนเข้ามานะคะนี่คือไพ่โชคดีขึ้นนะใครที่ไม่เคยมีโชคลาภในเที่ยวนี้น่าลุ้นอยู่นะคะฉะนั้นแล้วอนุญาตให้พี่น้องวันอาทิตย์เสี่ยงได้นะคะเที่ยวนี้นะคะเอาล่ะนะให้เสี่ยงได้นะคะแต่ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเอาละค่ะไม่พูดมากเจ็บคอเรามาดูว่าเลขนำโชคของพี่น้องวันอาทิตย์นะเลขอะไรเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเก่านะคะ เก่านี่ไม่รู้เก่าขนาดไหนไปเดาเอาเองนะคะเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภนะคะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอา guideline เดียวพอค่ะส่วนเลขหน้าไพ่นี่น่าสนใจนะคะนี่เลข13นะคะแล้วก็20 1320ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์คะได้ กินกับตัวเลขนำโชคนะคะหน้าไพ่นะคะในคลิปดวงใครมีโชคลาภนะเฉพาะวันอาทิตย์เข้าบ่อยมากเที่ยวนี้สาธุขอให้เข้าอีกนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะเอาละค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆเลยค่ะในวันที่30นี้ค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะขออนุญาตจับไพ่จำนวน3ใบเสี่ยงได้ไหมได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าหยุดแน่พี่น้องวันจันทร์ขึ้น Devil เฉยเลยสำหรับ Devil ก็คือนักเสี่ยงได้อยู่แต่อย่าเกิดความโลภนะและก็ขึ้นราชาเหรียญนะคะก็อนุญาตให้เสี่ยงค่ะและก็อย่ามุ่งมั่นตั้งใจนะเอาเป็นเอาตายกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการเล่นการพนันเล่นหวยเล่นอะไรนี่นะคะอย่าให้เกิดความโลภนะแต่อนุญาตให้เสี่ยงได้แล้วนะคะเที่ยวนี้นะพี่เงินเข้าแน่ค่ะพี่น้องขานะแต่ถามว่ามาจากไหนนั้นเนี่ย มาจากโชคลาภไหมก็อาจจะเป็นได้นะหรือมาจากการงานของเราก็เป็นได้นะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะเที่ยวนี้ดูนะตัวเลขมาจากไหนเนี่ยก็บอกว่าอันที่หนึ่งก็มาจากการคำนวณของเรานั่นเองนะเรานักคำนวณอันที่สองนะคะก็มาจากพาหนะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะพี่น้องวันจันทร์ส่วนเลขหน้าไพ่พี่น้องวันจันทร์เที่ยวนี้เลขอะไรน่าสนมีเลข15 15นะคะแล้วก็54เลขเบิ้ลนะ15แล้วก็54ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันอ่ะพี่น้องวันอังคารนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นขึ้นนี่เขาบอกว่านี่สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นยุ่งงานยุ่งงานนะอาจจะไม่เสี่ยงก็ได้เนี่ยว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็รอนะคะรอในลักษณะของนะดวงเปิดในเรื่องของโชคลาภนะเพราะว่ารอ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 ไม่ค่อยเข้าว่าอย่างนั้นนะสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้แล้วก็เขาบอกว่าเที่ยวนี้นะพี่น้องวันอังคารขาอย่าหลายตัวอย่าเยอะตัวเนี่ยนะคะเอาตัวเด็ดๆนะเราอยากจะเสี่ยงลุ้นๆเนี่ยเอาสักตัวสองตัวหนึ่งนะคะตัวที่เรารักเราชอบนี่นะคะเพราะถ้าเยอะนี่เป็นไง เยอะๆตัวนะเวลาถูกมันก็จะไม่ได้กำไรนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะนี่นักคำนวณนะคะขออีกใบหนึ่งนะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะเที่ยวนี้อีกใบหนึ่งขึ้นหมายเลข4นะคะไพ่จักรพรรดิขึ้นนะอนุญาตเสี่ยงค่ะนะคะแล้วก็บอกว่าเที่ยวนี้เลขนำโชคมาจากไหนของพี่น้องวันอังคารก็บอกว่าเป็นตัวเลขอะไรเป็นตัวเลขที่มาจากการคำนวณของเราหนึ่งหลักนะคะ และก็มาจากนะคะองค์เทพนะบรรพบุรุษที่เราขอพรนะคะพระภูมิเจ้าที่ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะองค์ที่เป็นผู้ชายนะคะพี่น้องวันอังคารเที่ยวนี้นะจะให้โชคลาภกับพี่น้องละค่ะเอาละค่ะถ้าถามเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรล่ะเที่ยวนี้นะก็มีเลข5 9แล้วก็74ค่ะสวยสวยอีกแล้วป้าหมอ5 9 7 4ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนะคะเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันนี่พุธกลางวันอนุญาตให้เสี่ยงค่ะขึ้นเงินเนาะมีทั้ง7เหรียญ6เหรียญนะคะเขาบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเล็งเงินอยู่คำว่าเล็งเงินก็คือหมายความว่าเงินที่จะได้รับนะคะจากการงานนะโบนัสเงินตกเบิกหรืออย่างไรนี้ได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าได้แล้วใช้เลยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะขอให้เข้ามาเนาะได้แล้วใช้เลยนะคะแล้วก็ขออนุญาตจับอีกหนึ่งใบนะคะสวยอยู่นะคะไพ่นี่มีเงินหมุนเข้ามาจริงๆด้วยนะคะพี่น้องคะนะอนุญาตให้เสี่ยงแล้วนะพี่น้องได้ทั้งการงานได้ทั้งมีคนมอบให้ได้ทั้ง โชคลาภนะอาจจะได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะในงวดนี้นะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจาก guideline ที่1เลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะนะคะเลข guideline ที่2มาจากเลขที่บ้านของเราเลยค่ะให้โชคลาภนะและก็เลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันพุธกลางวันเที่ยวนี้เลขอะไรคะมีเลข76นะคะแล้วก็42 76 42ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนเที่ยวนี้จ๊ะแน่ เที่ยวนี้ขึ้นถ้วยนี่นะคะขึ้นถ้วยขออีกหนึ่งใบหนึ่งเผื่อขึ้นเหรียญได้เหรียญจริงๆด้วยอนุญาตให้เสี่ยงค่ะพี่น้องค่ะเนาะถึงแม้ว่าโชคลาภจะไม่เยอะแต่ก็ได้อยู่นะคะพี่น้องน่าได้เงินเข้ามาแน่นะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าอย่าหนักนะอย่าหนักนะคะพี่น้องค่ะต้องประมาณตนนะคะอย่าโลภนะคะนี่อย่างนี้เลย ทีนี้ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่ามาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข35นะคะแล้วก็51 35 51ค่ะพี่น้องขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะติดดาบแน่นะคะยังค้างเขาอยู่หรือเปล่านี่ไปเคลียร์ซะนะคะ <laughs> นะคะไปเคลียร์เขาซะนะคะแล้วก็อย่าใจดีใจดีนะคะกับเรื่องของการคำว่าใจดีก็คือมองโลกในแง่ดีนะคะเยอะเกินไปว่างวดนี้นะคะจะต้องได้รางวัลที่1ประมาณนั้นนะคะสี่เหรียญสี่เหรียญขึ้นนะคะก็แสดงว่านะนั่นหมายความว่าถ้าเราจะเสี่ยงก็อย่ากลัวค่ะพี่น้องคะต้องตัดใจเลยนี่อย่างนี้ถ้ากักๆอยู่นั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีโชคลาภเข้านะขออีกหนึ่งใบเนี่ย Tower เห็นไหมคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีเที่ยวนี้ เคลียร์ของเก่าไว้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะนะคะหรือพักผ่อนสักงวดหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะนะเขาบอกว่าเก็บเงินก่อนดีไหมนะคะหรือจะเป็นต้องใช้เงินในสิ้นปีนี้ใช้เงินก่อนดีไหมนะคะก่อนที่จะเอาเงินมาลงทุนเอาว่าอย่างนั้นนะไพ่เขาบอกนะคะพี่น้องค่ะไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่เพราะว่าขึ้นไพ่นะ Tower แต่ไม่ได้ห้ามเขาบอกแล้วว่าดวงใครดวงมันนะพี่น้องวันพฤหัสบดีหลายท่านนะโชคลาภมีตลอดแหละนะคะเราก็ต้องดูด้วยนะเที่ยวนี้นะอ่านตามไพ่ที่จับมานะคะว่าไม่ค่อยสวยค่ะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะเอาละค่ะถ้าถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข84นะคะแล้วก็16 8416ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนโอ้ยแสดงความยินดีกับพี่น้องวันศุกร์ค่ะที่นี้1เหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันศุกร์ค่ะแถมอัศวินเหรียญมาด้วยค่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลยพี่น้องวันศุกร์เงินเข้านะคะรัวๆเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเงินเข้ารัวๆเลยนะคะแถม Magician ขึ้นอีกต่างหากลางสังหรณ์แม่นเวอร์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข <laughs> พี่น้องวันศุกร์ดวงดีเยี่ยมเลยไม่พูดมากเจ็บคอค่ะนะอัศวินเหรียญอีกต่างหากนะคะพี่น้องจ๋านะคะ1เหรียญไพ่โชคลาภลาภลอยเข้ามือพี่น้องวันศุกร์ละค่ะเที่ยวนี้ค่ะนะคะแสดงความยินดีและอนุญาตให้เสี่ยงได้ค่ะเอาละค่ะพี่น้องค่ะถ้าถามว่าตัวเลขนำโชคมาจากไหนเที่ยวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเลขมาจากพาหนะของพี่น้องวันศุกร์เองค่ะโดยเฉพาะพาหนะคันที่พี่น้องวันศุกร์ซ่อมเขาก่อนหน้านี้หรือจ่ายเงินไปกับเขาเขาจะให้เงินกลับมานั่นเองนะคะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะไป ไปคาดการณ์กันเอาเองก็แล้วกันนะพี่น้องวันศุกร์แต่ว่าสวยเยี่ยมมากเลยนะคะก็ guideline แล้วก็มาจาก sense พิเศษของเราค่ะพี่น้องค่ะนะ2 guideline ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันศุกร์เที่ยวนี้เลขอะไรคะมีเลข1นะคะ4นะคะและก็15นะคะ1415ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะพี่น้องวันศุกร์ขาเยี่ยมมากเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะดูสิ10 เหรียญ8 เหรียญ10 เหรียญ8 เหรียญนะคะอนุญาตให้เสี่ยงแต่มี9 ดาบนะคะอย่าคิดเยอะนะอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องวันเสาร์ขานะถ้าเป็นแบบนี้ถามว่าเรามีเงินเข้าไหมมีแน่นอนค่ะนะคะมีแน่นอนค่ะสวยด้วยนะคะแต่9 ดาบขึ้นนั้นหมายความว่าในระหว่างนี้นะคะก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเราต้องนอนให้หลับเราต้องอย่าเครียดเราต้องสบายดีนะคะอย่างนี้เราต้องไม่ทะเลาะกับใครนะคะพี่น้องวันเสาร์นะถ้าเราเครียดกลุ้มนะคะเราโชคลาภจะไม่เข้าฉะนั้นนะดูคลิปนี้แล้วก็ตั้งแต่ดูคลิปนี้จบนะคะก็คือสบายใจไปเลยนะคะอย่าไปทะเลาะกับใครนะคะนอนให้หลับนะไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธินะคะขอพรนี่อย่างนี้นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะเที่ยวนี้สวยค่ะนะคะถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองนะคะหรือเกี่ยวกับเลขที่บ้านของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันเสาร์เลขอะไรคะเซลนี้นะคะมีเลข10นะคะ แล้วก็89 1089ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะนะคะคือสวยอะบอกเลยว่าสวยนะคะพี่น้องจ๋านะเอาละค่ะป้าหมออวยพรนะคะส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะในวันที่30นะคะส่งท้ายปี 2566 นี้ขอให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะมีโชคมีลาภมีเงินเข้ารัวๆนะคะพี่น้องค่ะนะและมีรางวัลใหญ่ๆเข้ามือทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ